ครับอยู่กับช่องพิกุลทองดัมซิ่งครับ นี่เราอยู่กับทีมงานชัยประเสริฐครับ นี่เราจะมาดูว่าวิ่งหนึ่งเที่ยว ใช้เวลากี่นาทีนะครับ นี่ก็ติดคิวรถของเสียเป๊กครับ นี่พี่ชูศักดิ์ก็ลงให้ นโรค หัดขับไมโครนะครับ ตักเอง เรายังไม่คล่องอะไรครับ แต่ก็พอตักช่วยได้นะครับ นี่ก็สะ ในพื้นสุดท้ายแล้วครับเนี่ยเอาลงอีกหนึ่งเมตรครับ ถึงดินแดงแล้ว เตรียมแล้วครับ ก็เปลี่ยนนะครับเนี่ย ตักเองขับรถดำเองเลยครับเนี่ย นาโร่ครับ รถแอร์ไม่เย็นครับวันนี้ เปิดกระจกขับทั้งวันเลยครับเนี่ย คันขาวเนี่ย เดก้าสองร้อยห้าครับ เครื่องสองร้อยห้า ถึงคิวเรานะครับ ก็ต้องตีโค้งหน่อยครับ ทางเริ่มแคบแล้ว ใส่เกียร์ถอยยากหน่อยคันนี้ ต้องรู้จังหวะมันครับ อันนี้เราขับเจ้าเดก้าครับ ไปดูข้างนอกครับ เดี๋ยวตอนตักใส่นะครับ ก็พิกุลทองดำซิ่งครับ ขับแรงเหมือนกันครับเนี่ยตามตูตลอดเลย แล้วก็ขับไปเรื่อยๆครับ ย้อนแสงนะครับ ต่อคิวเลยครับ คนขับขับแรงครับพิกุลทอง รถมันไม่ค่อยโยกครับในคันเดก้าเนี่ยมันโยกแรงครับ ขับแรงนี่สะเทือน หมดเลยครับ ถ้าร็อกกี้มันก็จะนิ่มกว่านิดนึงครับ วิ่งแรงได้ครับนี่วิ่งแรงมัน สะเทือนมากเลยครับ เป็นที่หัวหัวสปริงด้วยหรือเปล่า เต็มแล้วครับ ออกตัวเกียร์หนึ่งนะครับ ทางเริ่มเละแล้วอ๋อเรียบร้อยครับ ติดลมแล้วครับเนี่ย เราก็ไปฝั่งโน้นไม่ได้นะ เจอได้ช็อตเด็ดแล้ว เดี๋ยวเราถอย ถอยรถ แอบให้ไมโครมาดันนะ ทำช็อตเด็ดให้ได้ครับ นาโร่ครับ ตักเอง ขับเองจมเองเลยครับ ว่าจะถ่าย ว่าจะถ่ายคลิป หนึ่งเที่ยวใช้กี่นาที <laughs> ดูช็อตเด็ดรถจมแทนครับ อ่ะ
นี่เลยตอนเย็น
ฮะ
วานเที่ยวสุดท้ายก็ติดตรงนี้แหละ
นะ
คือได้เจาะออกไงบอกให้ปูนะ
อ่าแกะ แกะปูแต่ดินแข็งไง
เลย
มันไม่ยุ
บอกให้ปูนะนะได้ไม่เชื่อ
อ่า รถมันย่ำหลายเที่ยวไปมันหนืดอะ เรียบร้อยนรก
นี่ไปทางนี้ได้เลย
ฮะ
ไปทางนี้ได้ไปเลย
นะ
พอพอเราเดินไปเช็ค เช็คตัวที่หน้างานอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเช็คตัวอยู่
อ่าไปได้ไหม จมไหมล่ะ ไอ้นี่
เร่งที่
นะ อ่า พอบอกไปได้ครับ ก็เสียง เสียงจมเหมือนกัน อ่ะ ไปได้ครับ เกือบแล้ว แต่ถ้าย้ำหลายเที่ยวก็ จมเหมือนกัน ต้องใช้เกียร์หนึ่งขึ้นบ่อนะครับ ทางมันหนืดด้วย พอขึ้นมาก็เป็นคอนกรีตวิ่งสบายครับ แต่คอนกรีตเขาก็จะสะเทือนหน่อยนะ ย้อนแสงหน่อยครับพระอาทิตย์โดน ดวงอาทิตย์เต็มที่เลยครับ แล้วก็แถวต่อไปไมคโครน่าจะลงมาทำทางให้ใหม่ครับ ทางโค้งเยอะครับ จังหวะนี้ก็ใส่เกียร์ห้าเลย นี่รถมัน ลอยตัวหน่อย เราจะวิ่งคล่อมกลางนะครับ ว่าแอบซ้ายไม่ได้ครับ มันเสี่ยง ตกทางนะ คอนกรีตมันไม่มีหลายทางอ่ะ มาแล้วครับรถเสียบุ๋มครับ มาแล้วครับขับโดยตีเล็กสายบันเทิงครับ ชาวบ้านชอบครับคันนี้เปิดเปิดเพลงให้ชาวบ้านฟังด้วยครับ ลูกพี่สั่งทำเที่ยวแล้วครับช่วงนี้วิ่งแรงหน่อยวันนี้ ก่อนวิ่งช้าๆไปเรื่อยๆครับ เสียบุ๋มสั่งทำเที่ยวนะ ว่าได้เที่ยวน้อยครับ ไม่คุ้มค่าคนขับ เลยต้องสั่งวิ่งเต็มที่ครับ นี่ก็ วิ่งจะวิ่งช้าตรงหมู่บ้านครับ วิ่งอันตรายครับ เราต้องคล่อมกลางๆไว้ครับเผื่อ มีเด็กน้อยมาวิ่งตัดหน้ารถอะไรเงี้ยอันตราย จะได้เบรกทันครับ ถ้าเกิดอะไร ฉุกเฉินนะ ช่วงเย็นก็ชาวบ้านเริ่ม ออกมาซื้อของซื้อของครับ ก็ใกล้จะเลิกงานแล้วครับก็สี่โมงแล้ว ก็โล่งนะครับ นี่ก็เหยียบได้ใส่เกียร์ห้าไปเลย อีกคันก็มาแล้วครับ ซีรีส์ หน้าวางครับ นี้ นอกรอบคันอื่นมา หลายรอบครับเลย ขับขับได้เร็วครับ รถแกคล่องนะ เฟืองเฟืองท้ายเร็วครับ แกเหยียบนิดเดียวมันก็วิ่งเท่าเราวิ่งนะครับ เราเหยียบแรงอยู่เหมือนกัน ทางสะเทือน อันนี้ ผู้สาวทำอะไรเนาะ แดดจ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็น คอนกรีตนะ นี่ก็ต้องใส่เกียร์สามครับชะลอรถ ขึ้นเลยไม่ได้ครับมันแหนบมันจะหัก เข้า หมู่บ้านปลัดปุกครับอีก นี่ก็จะผ่านวัดด้วยครับ ผ่านวัดผ่านอนามัยนะ ตรงนี้ วัดอยู่ฝั่งนี้นะ อนามัยก็รั้วฝั่งนี้ ก็ค่อยๆไปครับอันในหมู่บ้าน เราก็จะวิ่งซอย จะเลี้ยวขวานะ นี่เราวิ่งเกียร์สามนะครับ ค่อยๆไป ตรงนี้ก็เป็นถนนใหญ่แล้วครับเนี่ย รถวิ่งเยอะอันตรายช่วงเย็น รอรถมาก่อน รถขายของนะ วีโก้ ขายขายมีดครับมีดเสียม ก็สามแยกนี่ก็อันตรายครับ มันมองไม่เห็นรถนะ ถ้ารถมาจาก ฝั่งซ้ายครับ นี่บ้านนี้ก็นี่มีมีรถตัดอ้อยครับ รถตัดอ้อยมาจอดอยู่นี่ เตรียม เกี่ยวอ้อยครับ นี่ก็ทางไปบ้านไปที่เทครับ ช่วงนี้ก็ วัวก็จะเข้าคอกด้วยครับ เหยียบแรงไม่ได้ รอวัวกระโดดมาตัดหน้ารถนะ ใส่เกียร์หกนะครับ วิ่งเกียร์หกได้ สั้นๆครับ มาถึงหมู่บ้านก็ต้อง ชะลอแล้ว เข้าในหมู่บ้านก็ต้องชะลอเลยครับ ก็ ทางไม่ค่อยดีด้วย ก็สวนกับรถโดยสารนะ โดยสารบ้านกระหาดครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงร้านค้านะครับ แล้วเข้าเข้าไปข้างในหมู่บ้านครับ แล้วตรงนี้เนี่ยมีรถ ขนอ้อยจอดอยู่นะครับสิบล้อเนี่ย ส่วนรถนะ ถนนแคบนะ รถเรารถใหญ่นะ มองกระจกหลังครับ ย้อนแสง แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายอีกรอบหนึ่ง เลี้ยวซ้ายเข้าในหมู่บ้านครับ ต้องค่อยๆไป จากทางประมาณ ห้าโลหกโลได้ครับเพราะว่าโค้งมันเยอะ มันไม่ใช่แบบทางตรงยาวทีเดียว มันก็ ประมาณหกกิโล ไปกลับก็สิบสองนะ มีรถเก๋งมาจอดด้วย เขาพับกระจกให้แล้วนะ นี่เราก็ วิ่งเต็มถนนกัน แอบข้างมาได้ครับ เดี๋ยวจมได้ครับ ขอบคอนกรีตนี่ไว้ใจไม่ได้ครับ ว่ามันจะบาดยางนะ ยางฉีกเลย ถ้าแอบข้างเกินถ้าตกร่องคอนกรีต นี่ก็ อันนี้ก็เป็นหนองสโนครับเนี่ย สระน้ำตรงนี้ แล้วก็ เลาะข้างหนองสโนไป เราก็จะเลี้ยวขวานะครับ ต้องดูระวังรถด้วย ว่ามัน บังต้นไม้ นี่ถึงที่เทแล้วครับเนี่ย ติดกับสนามฟุตบอลของหมอแจ็คครับที่แสดง แสดงไทยบ้านเดอะซีรีส์นะครับเนี่ย ไอ้นนสนามฟุตซอลอยู่ข้างหน้าครับ อันนี้เทของเมียฝรั่งครับ แกจะสร้างบ้านครับนะ สนามฟุตซอลหมอแจ็คครับ หรือนาราวาซาบินะ อยู่บ้านนี่แหละครับ บ้านสโนนะครับ เราจะถมสร้างบ้านนะ ถึงที่เทแล้วครับ เราก็ต้องมองดูในหน้า ตามในหน้าที่ว่าให้ลงตรงนี้ตรงนี้ ถอยมาตรงนี้ ถอยลึกไม่ได้ เดี๋ยวจมนะ นะพิกุลทองก็ตามตูดมาติดๆครับเนี่ย ขับแรงครับ รถมันไม่ค่อยสะเทือนไม่ค่อยโยกเท่าไหร่ครับพิกุลทอง มันทำให้วิ่งเร็วได้ คันนี้สะเทือนทั้งคันครับ ครับก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ